กรณีนี้เป็นคนที่ถามเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลเรื่องเนื้องอกซีสต์หรือมะเร็งที่รังไข่ เขาบอกไม่ควรรับประทานอาหารหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของถั่วเหลือง
ค่ะ
เพราะมีสารไฟโตเอสโตรเจนแม่รู้ด้วยนะฮะเนี่ย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะไปกระตุ้นเนื้องอก อันนี้จริงเท็จยังไงครับอาจารย์ครับ
ค่ะ อันนี้มันมีงานวิจัยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
สารที่อยู่ในถั่วเหลืองเนี่ยเป็นไฟโตเอสโตรเจนก็จริง
ครับ
มันอาจจะออกฤทธิ์โดยไปจับกับตัวรับของเอสโตรเจนได้เหมือนเอสโตรเจนเพราะโครงสร้างมันอาจจะเลียนแบบซึ่งกันและกัน
อืม ครับ
นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามเราพบว่าไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยสามารถช่วยป้องกัน มะเร็งเต้านมมะเร็งมดลูกมะเร็งรังไข่อะไรพวกนี้ได้นะคะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่ามันไปจับกับตัวรับของเอสโตรเจนมันทำให้เอสโตรเจนไปกระตุ้นตัวรับไม่ได้
ครับ อืม
ถ้าเป็นเอสโตรเจนโดยตรงเนี่ยถ้าเราทานไป เยอะๆบ่อยๆอย่างผู้ที่
ครับ
อยู่ในวัยทองซึ่งระดับของเอสโตรเจนในร่างกายลดลง
จะลดลง
แล้วเราก็จ่ายเอสโตรเจนให้กินเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
มันก็มีโอกาสเสี่ยงใช่ไหมฮะ ที่ว่าตัวเอสโตรเจนจะไปกระตุ้นตัวรับแล้วก่อให้เกิดมะเร็งขึ้นมา
อ๋อ
แต่ไฟโตเอสโตรเจนนี่มันไปจับกับตัวรับแล้วมัน
อืม
ครับ
ป้องกันไม่ให้เอสโตรเจนไปจับ ตัวมันเองไม่ได้กระตุ้นให้เกิดมะเร็งแต่ว่าเขาพบว่ามันสามารถป้องกันด้วย
อืม อือฮึ อ๋อ
แล้วยังสามารถใช้ได้ผลดีกับผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยนะ
อืม
สำหรับไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยเพราะว่า
อืม
แล้วก็ดีกับกระดูกด้วย
อันนี้คือสารที่ได้จากถั่วเหลืองนะเออ
ใช่ค่ะ มีคำถามที่เขาเคยสงสัยว่าทำไมผู้หญิงหรือ คนจีนหรือคนญี่ปุ่นเนี่ย เป็นมะเร็ง
น้อย
เต้านมรังไข่
น้อยอะค่ะ
มดลูกน้อยมาก
ชาวจีนใช่ไหม
อืม
ค่ะเพราะเขาทานเต้าหู้
เออ
อ
อื๋อคือบริโภคอาหาร
มค่ะ
ค่ะ
ที่ผลิตจากถั่วเหลือง
ค่ะ
เยอะ
อืม
ค่ะ
ไหนจะทั้งเต้าหู้น้ำเต้าหู้
อาหารจีนนะคะ
ค่ะ
เต้าหู้ยี้
เต้าหู้ยี้
<laughs> เต้าเจี้ยวอ่ะเออ
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าทานถั่วเหลืองแล้วจะ
อืม
ค่ะ
เป็นมะเร็งหรือเนื้องอกที่มดลูกรังไข่อะไร
ครับ
อืม
พวกนี้ มันช่วยป้องกันด้วยค่ะ
ซึ่งจริงๆจะบอกแล้วอาหารที่เรารับประทานเนี่ย
ค่ะ
คือรับประทานอาหารจริงๆมันเป็นยาอยู่แล้วนะ
คือจริงๆอาหารนี่เป็นยาอยู่แล้วไงฮะทุกอย่างเลยค่ะเป็นยาอยู่แล้วค่ะ
เออ ครับแต่เพียงแต่ว่าอาจจะรับประทานในปริมาณที่มันไม่ได้มากเกินไป
ค่ะ
ถ้ามากเกินไปมันก็เป็นโทษทุกอย่างอยู่ดีอะ
ทุกอย่างก็เป็นโทษค่ะ
ครับ